สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรางลูกแก้วกันนะครับนี่ของเล่นเด็กเพลินๆนะครับ มีหลายสีด้วยเห็นไหม นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นี่เอาลูกแก้วใส่ช่องนี้แล้วก็จะไหลตามลูกแก้วมา ไหลตามรางมานี่นะครับ วนมานี่เลย แล้วก็ลงรูนี้อ่า เดี๋ยวใส่ลูกแก้วไปเลยครับ อ่าวิ่งมาแล้ว ลูกแก้ววิ่งมาแล้วอ่า อ่ามาแล้วนี่เห็นไหม เพลินๆนะ นี่นะครับไหลมาแล้ว ว้าว นี่ไหลไปแล้ว ไหลไปเลย ว้าวไหลไปเลย นี่เห็นไหม ลูกแก้วก็จะไหลมาอย่างนี้นะ อืม นี่นะครับลูกแก้วก็จะไหลมาสุดตรงนี้นะ แล้วก็จับขึ้นใหม่ๆเห็นไหม เพลินๆดีนะครับ สำหรับน้องๆนะครับ นี่ นี่ไหม น้องๆเด็กๆก็เล่นได้นะครับคุณพ่อคุณแม่พาเล่นได้นะ นี่นะครับเห็นไหมก็จะไหลไปไหลตามรางไป แต่นี้พื้นไม่เสมอนะครับ ก็เลยไม่ค่อยไหลเท่าไหร่ เอาแล้ว วิ่งกลับด้วยลูกแก้ววิ่งกลับด้วย นี่แล้วก็มาสุดตรงนี้นะครับแล้วก็จับมาใส่ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง โอเคครับสำหรับวันนี้โอเคบ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ